สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาแพทย์แผนไทยประยุกต์ สำนักวิชาการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่เรียกว่าอัมพาตเฉพาะขา พร้อมกับท่ากายบริหารค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยกันว่าโรคนี้เป็นอย่างไร มีสาเหตุและลักษณะอาการเป็นอย่างไร ไปรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ วัตถุประสงค์ของสื่อสุขศึกษานี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโรค ข้อที่สอง เพื่อให้ผู้ป่วยนำท่ากายบริหารไปใช้ได้จริง และข้อสุดท้าย เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจประโยชน์ของท่ากายบริหารค่ะ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตในทางแพทย์แผนไทยกล่าวไว้ว่าเป็นโรคที่เกิดจากลมเบื้องสูงและลมเบื้องต่ำพัดไม่สมดุลกัน ส่วนในทางแผนปัจจุบันกล่าวว่าเป็นโรคที่มาจากระบบประสาทและสมองค่ะ สาเหตุของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นเกิดจากไขสันหลังบริเวณบั้นเอวถูกทำลาย เส้นประสาทบริเวณหลังและสะโพกถูกกดทับอย่างรุนแรง เนื้องอกในไขสันหลัง กระดูกสันหลังทับเส้นประสาท เกิดจากการผ่าตัด ฉีดยาถูกเส้นประสาทที่สะโพก หรืออุบัติเหตุจากสภาวะคลอดผิดปกติ โรคอัมพาตเฉพาะขาจะมีลักษณะอาการคือ ขาไม่มีแรง เคลื่อนไหวขาได้ไม่ปกติ บังคับทิศทางการเคลื่อนไหวของขาไม่ได้ ขณะที่เดินขาจะปัดค่ะ ท่ากายบริหารที่พวกเราจะมาแนะนำในวันนี้ มีทั้งหมด ห้า ท่าค่ะ ท่าที่หนึ่ง ยืนเขย่งปลายเท้า เริ่มจากให้ผู้ป่วยยืนหันหน้าเข้าหากำแพง ยืนตัวตรง และหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง งอขาด้านขวาขึ้นโดยที่เท้าขวาอยู่ระดับเดียวกับเข่าซ้าย เขย่งเท้าซ้ายขึ้นค้างไว้ประมาณหนึ่งอึดใจ แล้ววางเท้าลง เช่นกันกับอีกด้าน งอขาด้านซ้ายขึ้น โดยที่เท้าซ้ายอยู่ระดับเดียวกับเข่าขวา เขย่งเท้าขวาขึ้นค้างไว้ประมาณหนึ่งอึดใจ แล้ววางเท้าลงค่ะ ทำท่าบริหารนี้ทุกวันเช้าเย็น ครั้งละห้าเที่ยวค่ะ สอง นั่งยองๆ เก้าสิบ องศา ให้ผู้ป่วยหันหน้าเข้าหาโต๊ะที่อยู่ระดับเดียวกับเอวของผู้ป่วย และยึดเกาะให้มั่นคง ยืนกางขาให้มีความกว้างใกล้เคียงกับหัวไหล่ของตัวเอง ค่อยๆย่อตัวโดยหย่อนก้นลงให้ถึงส้นเท้า โดยไม่เขย่งปลายเท้า หลังจากนั้นค่อยๆยกตัวขึ้น โดยให้หัวเข่างอทำมุมฉาก ส้นเท้าติดพื้น นิ่งนานหนึ่งอึดใจ แล้วค่อยๆหย่อนก้นลง เพื่อกลับไปอยู่ในท่านั่งยองๆอีกครั้งค่ะ ทำท่ากายบริหารทุกวัน เช้าเย็น ครั้งละสามเที่ยวค่ะ สาม กางขาไปด้านข้าง โดยให้ผู้ป่วยยืนตัวตรงและหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง ค่อยๆแยกขาขวาออกไปด้านข้างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นเดียวกับขาซ้าย ค่อยๆแยกขาซ้ายออกไปด้านข้างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำท่ากายบริหารทุกวันเช้าเย็นทั้งสองข้าง ครั้งละห้าเที่ยวค่ะ สี่ เหยียดขาไปด้านหน้าและด้านหลัง ให้ผู้ป่วยยืนตัวตรง และหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง ค่อยๆเหยียดขาขวาไปด้านหน้า และสลับกลับมา เหยียดออกไปด้านหลัง ด้านซ้ายเองก็เช่นกัน คือให้ผู้ป่วยเหยียดขาซ้ายไปด้านหน้า และสลับกลับมาเหยียดออกไปด้านหลัง ทำท่ากายบริหารทุกวัน เช้าเย็นทั้งสองข้าง ครั้งละห้าเที่ยวค่ะ ห้า งอเข่าชิดอก ให้ผู้ป่วยนอนตัวตรง ค่อยๆงอเข่าขวา และพยายามเอามือดึงเข่าขวาเข้าชิดลำตัวให้ได้มากที่สุด เช่นเดียวกับด้านซ้ายค่ะ งอเข่าซ้าย และพยายามเอามือดึงเข่าซ้ายเข้าชิดลำตัวให้ได้มากที่สุด ทำท่ากายบริหารทุกวัน เช้าเย็นทั้งสองข้าง ครั้งละห้าเที่ยวค่ะ จากเบื้องต้นที่ได้สาธิตวิธีการทำท่ากายบริหารไปทั้งห้าท่าแล้ว ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าทำไปแล้วมีประโยชน์อย่างไร การทำท่ากายบริหารนั้นจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย ช่วยยืดกล้ามเนื้อ ลดอาการแข็งของข้อต่อ เพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย อีกทั้งยังฝึกความสมดุลของร่างกายอีกด้วยค่ะ